เจิวนี้ทำอะไรกันดีคะตอนดีค่ะวันนี้เด็กจิวทำไคะวันนี้ป๊ะป๋าให้ช่างแรมมาทำนี่คะ่ะฉันมาเองเล่นใหม่ค่ะคือเพราะว่าของของเล่นที่เพื่อนๆส่งมาให้เด็กจิวนะคะมันเยอะมากค่ะว,วันนี้เราก็กจะมาจัดสนามเด็กเล่นของเด็กจิวกันค่ะเด็กจิวช่วยจันนะคะค่ะเล,เลยเลยค่ะ ต้องจันอีกเยอะเลยครับไม่จริงนะเลยเลยคืออะไรอันดับที่หนึ่งคือเปิดแนวก่อนถอลนะครับโอ้ใช่อ๋อแล้วก็เดี๋ยวเราต้องกางบอลนี่นะคะนี่ีบอลบอลเราเก็บไปตั้งนานเลยกลางช่วงานะคะแล้วก็ลูกบอลอยู่ไหนคะลูกบอลนะคะลูกบอลเราอยู่ไหนคะับไม่มีโอจริงเหรอคะ มีบ่อแต่ไม่มีลูกบอลขังแรกนะคะเด็กยิ้รับหน้าที่เป็นคนที่จะเก็บของทั้งหมดชั้นล่างตรงนี้ค่ะโดยตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องแยกค่ะว่าของไหนที่ยังไม่รีวิวของไหนรีวิวแล้วนะคะว่ายไหมคามุนคือเขาเล่นหยิบไปเล่นไปมันจะอแยกเลยค่ะของไหนเบบีไม่เล่นแล้วค่ะแยกเลยค่ะของไหนขเบบีที่หนูไม่เล่นแล้วค่ะ ต้องจัดบ้านนี้นะคะเห็นไหมคะมันเด็กมันก็หลุดออกมาเล่นตุ้มเปรยเลยนะะ่นอะไคือปกติไม่ได้เล่นเลยคะ่ะเพราะมันอยู่ในสุดคราวนี้เดี๋ยวจะเอามาเล่นแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องมาจัดกินก่อนนะคะเด็กผีะะจะน่าก่อนว่าจะต้องเก็บ<ค>ชิ้นส่วนนี้มันมีโต๊ะตู้เตียงหน้าต่างห <c oughs> มดเลยค่ะจัดการซ่อมให้เรียบร้อยนะคะเด็กเจ๋วนะ <c oughs> คะ ชั้นบนห้องนอนเสื้อผ้าแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็เป็นห้องเด็กเล่นเห็นไหมคะมีมีมนะแบบนี้แล้วก็มีที่ที่ปิ้งเข้าในข้างมาของเดิกแล้วก็มีให้เด็กดูการก์ตูนได้ด้วยโทรทัศท์ค่ะอันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านค่ะเขา้าดอันนี้ทางเข้าค่ะอันนี้ทางออกค่ะอันนี้ก็จะเป็นถ้่งส่วมแล้วตรงนี้ก็เป็นพวกห้องครัวค่ะใส่สี่๊อกจริงจ้า เด็กจี๋ฟังเพลงอะไรคะฟังเพลงเพลง What's New w กันที่หนึ่งเป็นคนที่ฟังเอาเปลือกอยู่ไหนนี่ร้องเพลงไปด้วยจัดทองด้วยรอคะใช่เอาเปลือกเปลือกใครอยู่ไหนห่าเด็กๆข้างในรู้กันยังไ ไปเกี่ยวงานเดินไหมคะร้ะองเพลงไม่หยุดเลยงานเดินไหมคะ โ oh, อ้เจ็กกียวใครช่วยปา้์คกัดขั้นเนี่ยดูดิเปเล่นซะแล้วฮะตัวกันหนักเนี่ยทับไปบอกบอลแตกหนูรู้แล้วว่าหนูจะทำอะไรเดหนูรู้แล้วถ้าที่หนูทำอะไรกัเจ็กเกียว เจียวไม่ช่วยปา๊าทำงานแล้วหรอคะไม่ค่ะจะได้นนรังเกียวค่ะต้องจับเด็กจุ่มชุ่ม